สวัสดีครับกับผมดาวพิชัยไขรหัสเหรียญ วันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปนิเกิล ชนิดราคา 1 บาท วาระที่ 7 องค์การอนามัยโลกครบรอบ 25 ปี พ.ศ. 2516 สำหรับเหรียญนี้นะครับ นับว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยที่สุดของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 1 บาท และยังมีราคาแพงเป็นอันดับ 3 ของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 1 บาทอีกเช่นกัน สำหรับราคาเหรียญจะถูกหรือจะแพงนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพเศรษฐกิจและความนิยมของนักสะสมในขณะนั้นด้วยนะครับ สำหรับลักษณะและรูปแบบของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 1 บาท วาระที่ 7 ครบรอบ 25 ปีองค์การอนามัยโลกนั้นนะครับผม ก็เป็นเหรียญทรงกลมแบนนะครับ ขอบเป็นขอบเฟือง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 27 มิลลิเมตร มีน้ำหนัก 7.5 กรัม มีจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญนะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2516 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุย มหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้าภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลก เป็นรูปงูพันไม้เท้าหน้าลูกโลก ในช่อชัยพฤกษ์นะครับ ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเป็นอักษรโรมันว่า 25 TH Anniversary ใต้อักษรโรมันมีข้อความเป็นภาษาไทยว่ารัฐบาลไทย ใต้สัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลก มีอักษรย่อภาษาอังกฤษ WHO ถัดลงมามีเลขไทยบอกศักราช 2516 และเลขอาราบิก 1973 ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีเลข 1 ไทย ริมขอบเหรียญด้านขวามีคำว่าบาท สำหรับราคาซื้อขายกันโดยประมาณของเหรียญ1บาท 25 ปีองค์การอนามัยโลกนี้นะครับ เหรียญถ้าเป็นเหรียญ UNC นี่อยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 400 บาท แล้วแต่สภาพ แล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย